ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่นเดอะไทยแลนด์ทักนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
บริษัทจัง
อ๋อ นี่คือป๋าหนวดของทีมงาน ธนการทรานสปอร์ตนะครับ รุ่นเด๋อเนี่ย นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการยกคอยครับของโฟล์คลิฟต์ ยี่สิบ ตันนะครับ เนี่ย จะยกคอยออกจากตู้นะครับ ต้องใช้ belt ร้อยนะฮะไม่งั้นยกออกมาไม่ได้นะครับ มาดูเจ้า ยักษ์ใหญ่ โฟล์คลิฟต์ยี่สิบ ตัน อันนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ารถจีนใช้แป๊บเดียวก็พังครับบอก อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับของ อผู้บริโภคสินค้านะครับ ไม่เปล่านี่มาส่องอะไร ส่องหาสมบัติเหรอ ส่องหาอะไร
หาสมบัติ
ส่องหาสมบัติโอ้ย เนี่ย ฮะ เก้าตัน มันมีเก้าตันแปดตัน สิบตันกว่าไอ้ลูกนี้สิบตันกว่านะฮะ ป๋าขับรถแรงนะครับ ขับเมกาเมกาสามยี่
โอ้ยเดี๋ยว
อันนี้จะขโมยสลิงเขาแล้วเนี่ย
เอาขึ้นรถเลย
เอาเอาขึ้นรถเลยวะ
เออ
แต่สลิงพวกนี้ไม่ใช่สลิงมาตรฐานนะครับสลิงจะมี จะมีผ้าข้างใน
ช่างช่างกิโลขายได้กิโลละแปดบาท
นี่เอาแล้ว
อ่ามีเส้นใหญ่ด้วยแล้วก็ ก็ได้ขายเรามันแรงหอนจะกักมาด้าน
รูปหล่อนิสัยดีบ้านมีเตาแก๊สนะครับ
แกก็มือแล้ว
แก๊สหมด ป๋าไปส่งไหนวันนี้
ที่เทินปอกแดงครับ
มีเทิร์นปากแดง วันนี้ได้หลายเที่ยว
เอานี่เอาสิบเที่ยว
อ๋อสิบเที่ยวพอไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะ
สิบเที่ยวสองวันนะ
นะ
สามวัน
อ่า มาดูวิธีการยกนะครับ เบลนี้เบลยี่สิบตันนะครับ
จะให้ใช้สี่ลูกวะ
สามลูก
เออ
ถอยถอย
สี่ลูกไหวแล้ว โอ้มันหนักมันหนักอ่ะ หนักเกินอ่ะ
น้ำหนักเกิน ยกไม่ได้ครับเบลยาว ต้องใส่ริมข้างล่างครับโชเฟอร์ อันนี้ของทีมงานธนกาญ ทรานสปอร์ตนะครับ มาทั้งหมดหกคันนะฮะวิ่งวนคันละสองเที่ยว นำทีมงานโดยป๋าหนวด ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแห่งงานใหม่ไปพร้อม ไม่อ่ะงานใหม่ไปพร้อมหรอก ขายเรื่องใหม่ขายเรื่องที่ขายมาเงินคอย
ยิ้มทีไร หัวใจแทบละลายฮะป๋าหนวด เอ๊ ฝาก เอฟ ซี ป๋าหนวดด้วยนะครับ
ผู้ว่าไปแดงผู้ว่าสดไปแดง
นี่สดป้ายแดง ตะแยงด้านข้างอย่างเดียวเลย โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปครับกับทีมงานธนกาญ ทรานสปอร์ตกับ รุ่นเดอะไทยแลนด์ทัก นำทีมโดยป๋าหนวด
ฝากติดตามด้วยนะครับ